สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ทุกคนสำหรับวันนี้เราจะมาเรียนการงานอาชีพนะคะ ในเรื่องการประกอบอาหาร จุดประสงค์การเรียนรู้ นักเรียนสามารถ อธิบายวิธีการประกอบอาหารตามกระบวนการทำงานได้ 2. นักเรียนสามารถเลือกประกอบอาหารได้อย่างถูกวิธีค่ะ
เรียนมาเรียนเรื่องการประกอบอาหาร นักเรียนรู้ไหมคะ การประกอบอาหารนั้นคืออะไรนะคะ มาเริ่มที่การประกอบอาหารหมายถึง การทำให้อาหารสุกด้วยความร้อน เพื่อทำให้อาหารยังมีคุณค่าแก่การบริโภค โดยวิธีต่างๆ เช่น การลวก การต้ม การผัด การปิ้ง การย่าง การเผา การอบ การนึ่ง การตุ๋น และอีกหลากหลายวิธีนะคะ อาหารที่สุกจะมีคุณค่ากับผู้บริโภคมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับชนิดของอาหารนั้น และวิธีปรุงอาหาร อาหารที่ปรุงสุกแล้วเมื่อรับประทานเข้าไป แล้วมีประโยชน์ต่อร่างกายทำให้ร่างกายเราเจริญเติบโต ทั้งสุขภาพกายสุขภาพใจ เดี๋ยวเรามาเริ่มวิธีการประกอบอาหารวิธีแรกกันเลยนะคะ นักเรียน คุณครูจะพานักเรียนมาดูวิธีการประกอบอาหารแบบวิธีการต้ม เป็นการประกอบอาหารทำให้อาหารสุกด้วยน้ำเดือดหรือน้ำจำนวนมากนะคะ เช่น ต้มยำ ต้มจืด แกงส้มนะคะ หรือรวมถึงขนมที่เป็นน้ำ เช่นพวกขนมบัวลอย ขนมกล้วยบวชชี การประกอบอาหารด้วยวิธีนี้นะคะ นักเรียนค่อนข้างจะสูญเสียคุณค่าทางอาหารได้ง่าย เนื่องจากสารอาหารละลายไปกับน้ำ ดังนั้นเวลาเรารับประทานเราควรรับประทานน้ำที่ต้มไปด้วยนะคะ เพื่อให้เราได้รับสารอาหารจากอาหารชนิดนั้น เรามาดูวิธีการลวกนะคะ นักเรียน การลวกทำให้อาหารสุกแต่สุกไม่มากนักนะคะ ทำโดยการใส่อาหารลงไปในน้ำที่เดือดแล้วนะคะ ก็คือการนำน้ำไปตั้งไฟจนน้ำเดือดแล้วนำอาหารที่เราต้องการลวกลงไปจุ่มในน้ำนะคะ แต่เราจะจุ่มไปมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับเราว่าเราต้องการให้อาหารสุกมากแค่ไหน ถ้าต้องการให้อาหารที่สุกมาก ก็ใส่ไปเวลานานๆ แต่ถ้าต้องการให้อาหารสุกน้อยนะคะ ก็จับเวลาดูก็ได้ค่ะ แต่คุณครูแนะนำว่าให้นักเรียนรับประทานอาหารที่สุกนะคะ เพราะถ้าอาหารไม่สุกกินกึ่งสุกกึ่งดิบจะทำให้เรามีพยาธิในร่างกายได้ เพราะฉะนั้นการทานอาหารสุกเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะคะ วิธีการนึ่ง นักเรียนค่ะ วิธีการนึ่งเป็นการทำให้อาหารสุกด้วยความร้อนจากไอน้ำ โดยการต้มน้ำให้เดือดนะคะ นักเรียน โดยนำอาหารไปใส่ที่นึ่ง หรือเรียกหม้อนึ่ง หรือเราจะเรียกลังถึงนักเรียน ถ้าย้อนกลับไปในคลิปที่แล้วนะคะ เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการประกอบอาหาร คุณครูจะพูดถึงลังถึงไว้ให้นักเรียนดูนะคะ จะมีหม้อชั้นล่างแล้วก็ชั้นบนขึ้นมาจะมี ลักษณะเหมือนหม้อแต่มีรูกลมๆนะคะ ที่สามารถให้ไอน้ำเนี่ยไหลผ่านขึ้นมาได้ และต้องนึ่งจนกว่าอาหารจะสุกนะคะนักเรียน เช่น การทำห่อหมกซาลาเปา ปลานึ่ง วิธีนี้นะคะ เป็นวิธีที่ช่วยสงวนอาหารและรักษาสภาพของอาหารให้คงอยู่เช่นเดิม ได้ดีที่สุดเลยค่ะ วิธีการตุ๋นนะคะนักเรียน การตุ๋นโดยทั่วไปเนื้อสัตว์มักจะถูกหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ หรือมีขนาดใกล้เคียงกันนะคะ แล้วเติมน้ำลงไปในหม้อนะคะ ทั้งเนื้อสัตว์ทั้งน้ำเลยนะคะ ใส่ในหม้อให้ท่วมเนื้อสัตว์แล้วนะคะนำหม้อ ไปตั้งปิดฝาให้สนิทนะคะ ใช้ไฟอ่อนๆในการตุ๋นนะคะ เพื่อให้วัตถุดิบสุกอย่างช้าๆ อาหารที่สุกแล้วจะมีลักษณะที่เปื่อยและนุ่มนะคะ และยังคงช่วยรักษาคุณประโยชน์ของสารอาหารไว้เกือบครบถ้วนเลยค่ะนักเรียน เรามาถึงวิธีการอบนะคะ การอบเป็นการทำให้อาหารสุกด้วยการใช้ความร้อนโดยรอบ อาหารที่เราจะอบจึงมีลักษณะสีเหลือง กรอบ และมีลักษณะแห้ง แต่จะแห้งมากแห้งน้อยขึ้นอยู่กับการตั้งไฟและตั้งเวลาของนักเรียนนะคะ เช่น ไก่อบ การทำข้าวอบ รวมถึงคุกกี้และขนมเค้กด้วยนะคะ และในปัจจุบันวิธีการอบของเรานั้นสามารถทำได้สะดวกสบายขึ้น เนื่องจากเตาอบของเรานั้นสามารถทำอาหารได้หลากหลายประเภท และเตาอบสมัยนี้ราคาก็ไม่แพงด้วยค่ะ วิธีการประกอบอาหารแบบวิธีการทอด เป็นการที่ทำให้อาหารสุกด้วยการใช้น้ำมันทอดนะคะ เพื่อไม่ให้อาหารของเรานั้นติดกับกระทะ เช่น ไข่ดาว หมูทอด และถ้าการทอดด้วยการที่ใช้น้ำมันมากๆ เพื่อจะทำให้อาหารเหลืองกรอบนั้นก็มีการทอดปลา ทอดไก่ หรือรวมถึงการทอดปลาท่องโกนะคะ ในการทอดหากเป็นอาหารสด ต้องใส่อาหารในขณะที่มีน้ำมันร้อนจัด ส่วนอาหารแห้งและอาหารชุบแป้งควรใส่ขณะที่น้ำมันยังร้อนไม่มาก มิเช่นนั้นด้านนอกจะไหม้นะคะทำให้อาหารของเราไม่น่ารับประทานนะคะ นักเรียนคุณครูขอฝากนะคะ เรื่องการรับประทานอาหารทอดเนี่ย นักเรียนอย่าทานในปริมาณที่มากๆนะคะ เพราะมันไม่ดีต่อสุขภาพของเรา วิธีประกอบอาหารด้วยวิธีการผัดนะคะ นักเรียนเป็นการทำให้อาหารสุก แต่ใช้น้ำมันน้อย ไฟแรง เพื่อให้อาหารสุกในระยะเวลาสั้น ในขณะที่ผัดควรใช้ตะหลิวคลุกอาหารไปมา เพื่อให้อาหารสุกอย่างทั่วถึง อาหารที่ประกอบด้วยวิธีนี้ เช่น ผัดเปรี้ยวหวาน ผัดผักรวมมิตร ผัดผักคะน้า หรือ ข้าวผัดนะคะ มาถึงวิธีสุดท้ายแล้วนะคะนักเรียน เป็นวิธีการย่างนะคะ แล้วก็การปิ้งนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่วิธีการย่างกันก่อนนะคะ วิธีการย่างจะนิยมใช้กับอาหารสด เพื่อให้ใช้ไฟแรงพอประมาณ ขึ้นอยู่กับชนิดของอาหารด้วยนะคะ ในขณะที่เราย่างควรพลิกอาหารกลับไปมาเป็นระยะระยะ เพื่อให้ความร้อนเข้าถึงด้านใน และสุกอย่างทั่วถึง อาหารที่ย่างสุกแล้วจะมีกลิ่นหอม เหลือง กรอบ เช่น ไก่ย่าง ปลาดุกย่าง ปลาหมึกย่างนะคะ ส่วนวิธีการปิ้งนั้นก็จะคล้ายๆกับการย่างนะคะ แต่เราจะใช้ไฟอ่อนกว่า และให้ความร้อนเสมอกัน เช่น การปิ้งขนมปัง การทำกล้วยปิ้ง หมูปิ้ง อาหารบางชนิดอาจจะไหม้ได้เร็วนะคะ เราควรห่อด้วยใบตองหรือกระดาษฟอยล์ก่อนนำไปปิ้งนะคะ แต่การปิ้งเนี่ยถ้านักเรียนกินบ่อยๆ อาจจะเกิดอันตรายกับเราได้นะคะ และถ้านักเรียนเลือกที่มันไม่ไหม้ดำๆนะคะ มันอาจจะเกิดสารก่อมะเร็งได้ ทำให้เป็นอันตรายกับนักเรียน เพราะฉะนั้นเวลานักเรียนจะทานอาหารควรเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์กับตัวเองนะคะ ไม่ก่อให้เกิดโรคต่างๆ ประโยชน์ของวิธีการประกอบอาหารนะคะนักเรียน 1. ทำให้อาหารสุกสะอาดปราศจากเชื้อโรค อาหารที่สุกด้วยการปรุงผ่านความร้อนสูง เป็นเวลานานพอสมควร เป็นที่แน่ใจว่าเชื้อโรคและพยาธิถูกทำลายไปแล้ว ถือว่าปลอดภัยและถูกสุขลักษณะนะคะ ข้อ 2 สงวนคุณค่าทางโภชนาการของอาหาร ส่วนมากสารอาหารมักสูญเสียไปในขั้นตอนการเตรียม และการประกอบอาหาร ดังนั้นในระหว่างการประกอบอาหารจึงต้องใช้เทคนิควิธีการต่างๆ เพื่อให้เราสงวนคุณค่าของอาหารไว้ให้ได้มากที่สุดเพื่อประโยชน์ของเราเองนะคะ 3. ทำให้อาหารย่อยง่ายขึ้น เครื่องปรุงรสที่ใช้ในการประกอบอาหาร และการทำให้อาหารสุกมีผลต่อความนุ่ม และการย่อยง่ายๆของอาหารนะคะ ข้อ 4. ทำให้อาหารสะอาด มีรสชาติ และกลิ่นดีขึ้น การประกอบอาหารด้วยวิธีต่างๆ ทำให้รสชาติของอาหาร กลิ่นของอาหาร เปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น เมื่ออาหารของเรานั้นทำสุกแล้ว 5. ป้องกันการเน่าเสีย เพราะการประกอบอาหารช่วยยับยั้งการทำงานของเอนไซม์และแบคทีเรีย และทำให้อาหารของเราเก็บได้นานมากขึ้น ก็สามารถทำได้โดยการประกอบอาหารและการถนอมอาหารของเรานะคะ